สวัสดีครับ อี พี นี้จะมาขอเล่าถึงหลวงปู่โลกเทพอุดรกับหลวงปู่ ท่านมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ โลกอุดร สมัยที่หลวงปู่พิศดูยังจำพรรษาอยู่กุฏิหลังเก่า ราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครั้งหนึ่งผมเคยถามท่านถึงหลวงปู่โลกเทพอุดร เนื่องจากช่วงนั้นเรื่องของหลวงปู่โลกเทพอุดรเป็นที่กล่าวขานกันอย่างมาก หลวงปู่รู้จักหลวงปู่โลกอุดรไหมครับ หลวงปู่ท่านตอบว่ารู้ ผมก็ถามต่อไปว่าหลวงปู่เคยเจอท่านไหมครับ หลวงปู่ท่านจ้องหน้าแล้วตอบด้วยเสียงดุๆว่า ก็เรานี่แหละโลกอุดร เราก็เหมือนท่าน ท่านก็เหมือนเรา ด้วยความที่หลวงปู่พิศดูเป็นพระที่มีลีลาค่อนข้างดุ ท่านชอบทดสอบอารมณ์ใจของลูกศิษย์นะครับ การจะสอบถามเอาความในเรื่องลี้ลับแบบนี้ จึงต้องใช้จังหวะและโอกาส ประกอบกับต้องดูทิศทางให้ดีว่ามีใครอยู่ด้วยหลายคนหรือไม่ ถ้าท่านเอ็ดขึ้นมาก็เป็นอันว่าจบกัน และไม่ค่อยได้อะไรจากคำตอบนั้นอีก มองให้ดีเป็นอุบายธรรมของท่าน ต่อมาผมได้มีโอกาสเช่นนี้อีกครั้ง ก็เพราะพอดีวันนั้นหลวงปู่ท่านอารมณ์ดี และเล่าเรื่องประสบการณ์การธุดงค์และเรื่องราวของครูบาอาจารย์ต่างๆ ผมจึงได้ถามหลวงปู่ถึงหลวงปู่เทพโลกอุดรอีกครั้ง ท่านจึงเล่าให้ฟังว่า จริงๆ คำว่าโลกอุดรก็แปลว่าเหนือโลก หลวงปู่เทพโลกอุดรท่านก็เคยมาที่วัดเทพธารทองหลายครั้ง โอ้ ตัวท่านสูงใหญ่เสียงดัง มาหาที่กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วทั้งวัด คนที่จิตดีๆก็จะได้กลิ่นชัดหรือไม่ไม่ก็อยู่ที่ความละเอียดของจิตในขณะนั้นด้วยนะครับ ต่อมาเมื่อได้ยินได้ฟังเรื่องของธรรมะที่ลึกลงไป ประกอบกับมีโอกาสอยู่รับใช้สนองพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่าน จึงทราบว่าคณะของพระบรมครูเทพโลกอุดรนั้นมีหลายองค์มาก แต่ละองค์ก็ล้วนเป็นพระอรหันต์ที่อยู่เหนือโลกแล้วทั้งสิ้น และมีหน้าที่ดูแลปกป้องพระพุทธศาสนา ผมจึงได้นึกย้อนไปคิดถึงสมัยที่ได้สอบถามหลวงปู่พิศดูถึงหลวงปู่โลกอุดรในครั้งแรก ก็ทำให้ถึงกับกระจ่างแจ้งในคำตอบครั้งนั้น เพียงแต่ตอนนั้นเรายังตีความหมายอุบายธรรมของท่านยังไม่กระจ่างเท่านั้นเอง ดังคำที่ท่านกล่าวว่า ก็เรานี่แหละโลกอุดร เราก็เหมือนท่าน ท่านก็เหมือนเรา จริงๆ คำที่หลวงปู่ท่านกล่าวนี้สั้นและชัดเจนที่สุด เพราะคำว่าโลกอุดรนั้นแปลว่าเหนือโลก นั่นคือความบริสุทธิ์ไม่มีมลทินแห่งอาสวะ พ้นจากสภาวะของทางโลกโดยสิ้นเชิง เหมือนกันตรงนี้เอง ไม่ใช่ว่าหลวงปู่พิศดูจะยกตนเสมอกับหลวงปู่เทพโลกอุดร แต่ท่านกลับเคารพและนับถือในองค์หลวงปู่โลกเทพอุดร เสมือนครูบาอาจารย์อีกรูปของท่าน แต่ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่เทพโลกอุดรหรือหลวงปู่พิศดู ท่านก็ล้วนเหนือโลก และมีหน้าที่ดูแลพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน พระอรหันต์ที่ท่านทรงฤทธิ์ทรงเดชจริงๆท่านสามารถถึงกันได้หมด ดวงจิตของท่านเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ตักไม่พร่อง ที่รวมไว้ทั้งพระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์ เป็นธรรมธาตุหนึ่งเดียวกันทั้งหมดในจิตเดียวนั่นเอง สาธุครับ ถ้าทุกๆท่านที่ได้ฟังคลิปนี้แล้ว และมีประสบการณ์เกี่ยวกับหลวงปู่โลกเทพอุดร สามารถร่วมแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการเผยแพร่บารมีไปด้วยกันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากคุณพี่หมอเอ็กซ์สิริภพมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าทุกๆท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ